สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชม L สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับ ขนาด สี่สิบเจ็ด แรงม้าครับ คูโบต้าครับ นานๆได้เจอรถรุ่นการกลางดันดินสักทีครับ เป็นดินทรายครับ ก็ดันง่ายครับวันนี้ ก็ทำงานหลวงครับ ข้างน้องครับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด นี่ ขนาด สี่สิบเจ็ด แรงม้าครับ ก็ค่าเชื้อเพลิงก็จะตกอยู่ที่ประมาณวันละห้าร้อยแค่นั้นแหละครับ นี่แหละครับ คือความแรงของเขาครับ ดันแป๊บเดียวครับ กองสิบล้อครับ ก็ถือว่าเป็นรถรุ่นกลางก็ ใช้ดันดินก็คล่องตัวเหมือนกันครับ สิบล้อก็มากันสามคันครับวันนี้ ทำงานก็วันที่สองวันที่สามแล้วครับ ข้างน้องเหมือนเดิมครับ หลายร้อยรถอยู่ครับ นี่แหละครับ ข้างน้องครับ ก็ได้จกหมดแล้วครับ ขุดหมดแล้วครับ แถวนี้ นู่นแหละครับรถขุด ก็หลายร้อยรถอยู่ครับวันนี้ สิบล้อก็สามคันก็ถือว่า เกียรติทันเหมือนเดิมครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นสองร้อยยี่ครับ สายแบกครับ ก็เป็นงานเหมาครับ งานหลวงก็ใส่เยอะอย่างนี้แล้วครับ ว่าเป็นงานเหมาครับ เจ้าหลงก็สองร้อยยี่ครับ เป็นดินทราย ดินทรายครับ ก็ใส่เยอะพอสมควรครับ ผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบสองตักนะครับ เพราะว่าผมขายตามบ้านก็สิบเอ็ดตักก็ไม่ได้เยอะเท่านี้ครับ เพราะว่าก็ถือว่าใส่เยอะพอสมควรครับ ก็เป็นดินทรายเปียกครับ ก็จะติดกระบะครับ ด้านบนครับ นี่แหละครับ มาชมความแรงกันต่อครับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับ เป็นดินทรายครับเก็บง่ายๆครับ เป็นงานเมาครับเลยใส่เยอะครับ นี่แหละครับความแรงของเขาครับ จัดเต็มใบมีดเลย เขียดไม่นานก็หมดครับ เขียดง่ายๆครับ ดูที่ท่อครับ ก็อันตรายครับ ทำงานข้างหนองครับ ต้นไม้ก็เยอะครับ ดูครับก็ใส่เยอะพอสมควรครับ พื้นที่ครับแคบงี้ก็ทำยากครับ ไม่ลงเลยครับด้านบนครับ เพราะว่าเป็นหน้าฝนครับเป็นดินเปียกครับ ทำงานยากครับ ถ้าติดท่อนี่ จะขับมันครับ สำหรับตัวผมนะครับถ้าติดท่อเนี่ยถือว่าขับมันมากครับ นี่แหละครับ มีแต่ต้นไม้ครับก็ทำงานลำบากครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ